ใบเฟิร์นเปิดใจครั้งแรกรับเสียใจเลิกนายณภัทร ยันตัดสินใจร่วมกันเป็นทางที่ดีที่สุด ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเปิดใจครั้งแรกหลังสิ้นสุดทางแฟนกับนายณภัทรยอมรับเป็นการตัดสินใจที่ยากแต่เป็นทางที่ดีที่สุดที่ตัดสินใจร่วมกันครอบครัวทั้งสองฝ่ายเข้าใจ ยันไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่นขอให้ระยะเวลา ในการดูแลจิตใจตนเอง หลังจากที่นายณภัทรเสียงสมบูรณ์นักแสดงหนุ่มเปิดใจแถลงถอยสถานะใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหรือวิเศษไพบูลย์ดาราสาวกลับมาเป็นเพื่อนท่ามกลางกำลังใจที่ล้นหลาม ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้ออกงานบวงสรวงละคร ก่อนให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าอยากขอโทษที่ให้สัมภาษณ์ครั้งที่แล้วไม่ได้เพราะมีงานต่อส่วนในเรื่องสภาพจิตใจเฟิร์นไม่คิดว่าจะมีวันนี้ยอมรับว่าเสียใจ แต่เข้าใจ และเป็นการตัดสินใจร่วมกันตามที่นายได้ต่อไปกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว ยอมรับเป็นเรื่องยากยากมากแต่ก็ต้องเป็นเรื่องที่เห็นตรงกันเราเห็นเรื่องนี้มาด้วยกันเราเจอทุกอย่างมาด้วยกันเราเข้าใจทุกอย่างเราเข้าใจกัน ส่วนเรื่องข่าวลือใบเฟิร์นระบุว่าตนเองไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เครียดรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่กังวลยืนยันเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเป็นเรื่องที่ตัดสินใจของเราสองคนจริงๆและได้มีการแถลงของนายวันนั้นและให้กำลังใจกันก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องที่เจ็บปวดเนาะ แต่ก็เป็นทางที่ดีที่สุดแล้วและยังเป็นเพื่อนที่ดีถามไถ่เป็นห่วงเป็นใยและเป็นห่วงมาตลอด ในอนาคตไม่ทราบจริงๆว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าแต่ในวันนี้เป็นอย่างนี้เฟิร์นยังมีรอยยิ้มแต่ก็ต้องให้ระยะเวลาในการดูแลหัวใจตัวเองด้วยแต่เชื่อว่าจะดีขึ้นขอบคุณทุกกำลังใจรอบตัวและ ทุกอย่างมีความหมายกับตนเองจริงๆ ใบเฟิร์นเปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ติดตัดสินใจกับนายมาเป็นเพื่อนกันก็ได้แจ้งทั้งสองครอบครัว ก็เข้าใจและเคารพการตัดสินใจ อย่างครอบครัวด้านตนเองก็มีเครียดบ้างเพราะไม่ใช่คนในวงการแต่ก็เข้าใจทุกอย่างและ support เราอย่างเดิม ใบเฟิร์นมองว่าตอนนี้เป็นความรักของตนเองในเวอร์ชันหนึ่งเป็นความรักที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็รักและหวังดีได้เหมือนเดิมส่วน move on แล้วหรือไม่นั้นใบเฟิร์นระบุว่ายังต้องให้เวลากับตนเองยังมีบางวันที่ดีและบางวันที่แย่เป็นธรรมดา ส่วนภาพที่ใบเฟิร์นนั่งเศร้าจนหลายคนเอาไปโยงข่าวนั้นใบเฟิร์นเปิดเผยว่าเป็นการเวิร์กช็อปซีรีส์ซึ่งตัวละครเองก็หนักหน่วงไม่แพ้กัน ใบเฟิร์นยืนยันว่าเรื่องข่าวไม่ใช่ปัญหาหลัก สุดท้ายเรากลับมาที่ความเข้าใจความรักความหวังดี และขณะนี้โอเคขึ้นตามลำดับ ความรักที่เกิดขึ้นแล้วมีความสุข ไม่ใช่เรื่องแย่หรือเลวร้ายที่โตตามเราไปเรื่อยๆ ในระหว่างให้สัมภาษณ์ น้องใบเฟิร์นก็มีน้ำตาคลอเสียงสั่นเล็กน้อย เมื่อโดนคำถามสะกิดใจไปฟังคลิปเลยค่ะ
ก็มันเป็นเอ่อเป็นเป็นทางที่ดีที่สุดที่เราสองคนตัดสินใจร่วมกันแล้ว
อืมแสดงว่ามันใช้เวลาหลังตั้งแต่กลับมาจากทริปสวิต อืม
ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่เราก็คุยคุยกันมาค่ะ
อืม
มันเออจริงๆมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาอยู่แล้วค่ะแล้วก็พอพอถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าเราก็คุยกันแล้วก็เข้าใจแล้วก็ก็เลยตัดสินใจแบบนี้ด้วยกัน
ค่ะ มันยากไหมกับการตัดสินใจครั้งนี้ยากไหม
ยากค่ะยากมากแต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ เราเห็นตรงกัน มันเราคุยเรื่องนี้มาสักพักอยู่แล้ว คือเราคุยกันจริงๆค่ะเราเราเห็นเรื่องนี้มาด้วยกันเรา
ค่ะ
เจอทุกอย่างมาด้วยกันเราเข้าใจ
เฟิร์นมองตรงลูก
ทุกอย่างเราเข้าใจกัน
อย่างที่ผ่านมามันมีผลกระทบยังไงเพราะว่าด้วยข่าวลือมันมีออกมาหลายทางมากสำหรับใบเฟิร์น
อ่า ข่าวค่อนข้างเยอะที่ผ่านมา
ไปถึงเรื่องข่าวข่าวที่
ข่าวลือต่าง
ข่าวลือเอาเรื่องข่าวลือคนไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะไม่ได้เครียดเลยคนรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงคนก็จะไม่ไม่ได้ไปกังวลนะคะ
ๆอืม พอมันมีปัญหามันมันนอกจากสองคนแล้วมันเขามีการโยงไปคนอื่นตรงเนี้ยใบเฟิร์นรู้สึกไงกับข่าวนี้
อ๋อก็เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยเนาะคนอยากยืนยันว่ามันเป็นเรื่องที่คนกับนายคุยกันแล้วตัดสินใจจากเราสองคนจริงๆ
วันนั้นเฟิร์นได้ดูนายแถลงใช่ไหม
ได้ดู
เออรู้สึกไงบ้างคะที่เขาพูด
รู้สึกยังไงหลายคนสงสารกับช็อตที่เขาร้องไห้
ก็ก็ให้กำลังใจกันแหละค่ะก็เข้าใจแล้วเข้าใจว่ามันอาจจะ เออเจ็บปวดเนาะแต่มันเป็นทางที่แบบว่ามันดีที่สุดแล้วอะ
อืมแสดงว่าการที่นายบอกว่าลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนทุกวันนี้ก็คือยังเป็นเพื่อน
ยังเป็นเพื่อนยังเป็นเพื่อนที่ดีค่ะก็ยังมีการถามไถ่เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่
กันเหมือนเดิม แสดงว่าหลังจากวันที่เขาแถลงแล้วเราได้มีการพูดคุยกับเขา
ยังคุยค่ะยังคุยก็ยังถามไถ่อยู่ปกติอะ
จริงๆเป็นห่วงเขาไหมเพราะเขาเครียดมากวันนั้นวันนั้น
เป็นห่วงค่ะจริงๆเป็นห่วงเขามาตลอดอยู่แล้วในทุกอย่าง
เออค่ะอย่างหลายคนก็ยังลุ้นโอกาสที่ทั้งคู่จะกลับไปเป็น เป็นแฟนกัน
เอ่อในอนาคตคนก็ไม่ไม่ทราบจริงๆเนาะแต่ในวันนี้มันก็เป็นเป็นแบบนี้อะค่ะ
เพราะว่าหลายคนมองว่าวันนี้ใบเฟิร์นก็ดูไม่มีรอยยิ้มเหมือนว่าทวงคืน ทวงคืนรอยยิ้มของใบเฟิร์นกลับมารู้สึกยังไง
เฟิร์นก็ยังมีรอยยิ้มเนาะแต่ว่าก็ต้องก็ต้องให้ระยะเวลาเฟิร์นในการแบบดูแลตัวเองดูแลหัวใจตัวเองด้วยค่ะแต่เชื่อว่ามันก็มันก็จะดีขึ้นก็ต้องขอบคุณจริงๆมีกำลังใจหลายอย่างรอบตัวเฟิร์นเยอะมากค่ะมีครอบครัวมีเพื่อนๆมีผู้จัดการคือแล้วก็ยังมีแฟนๆที่เฟิร์นเห็นอยู่ตลอดในทุกช่องทางก็อยากจะขอบคุณมากๆมันมันมีความหมายกับเฟิร์นมากจริงๆ
อืมกับการเลิกครั้งนี้มันกระทบไปถึงครอบครัวเราที่บ้านเราว่ายังไงบ้าง
แสดงว่านะ
เอ่อหลังจากที่เฟิร์นกับนายได้พูดคุยกันแล้วก็ตัดสินใจกลับมาเป็นเพื่อนเนาะเฟิร์นก็ได้แจ้งทั้งครอบครัวของนายด้วยแล้วก็ครอบครัวของเฟิร์นด้วยค่ะทั้งสองครอบครัวก็เข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจค่ะอย่างครอบครัวเฟิร์นเขาอาจจะมีเครียดบ้างเรื่องข่าวเรื่องอะไรเนาะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เฟิร์นไม่ใช่คนในวงการอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็เข้าใจทุกอย่างแล้วก็ยัง support เราเหมือนเดิม
ยืนยันว่าผู้ใหญ่ก็คือเข้าใจเข้าใจดี
ใช่ทั้งสองครอบครัวเข้าใจใช
ทั้งสองครอบครัว
อย่างเมื่อกี้ที่เขาถามว่าคนทั้งประเทศเชียร์เราเขาช็อกกับเรื่องที่เราเกิดขึ้นมันก็มีคอมเมนต์ว่าขอโทษนะเลิกทั้งที่ยังรักเฟิร์นรู้สึกยังไง
่ อืมรู้สึกยังไงเฟิร์นว่ามันก็เป็นการได้เห็นความรักของตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เป็นความรักที่ไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานะไหนมันก็ยังรักแล้วก็หวังดีได้เหมือนเดิม
ณวันนี้เรา move on มาได้ไกลขนาดไหน
ก็ยังต้องให้เวลาตัวเองค่ะเฟิร์นก็ยังมีทั้งวันที่ ที่ดีเนาะแล้วก็วันที่แย่เป็นธรรมดา
เฟิร์นจัดการกับความรู้สึกตัวเองในในช่วงที่ข่าวหลายๆอย่างถาโถมเข้ามา
มันหนักไหมสำหรับตัวเราเองมันเยอะไปหมด
ประเด็น
เอ่อเรื่องข่าวอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักของเฟิร์นเนาะ อาจจะมีเรื่องแบบ อืมสุดท้ายเรากลับมาที่ความเข้าใจกันความรักแล้วก็ความหวังดีแค่นั้นเอง
อืมอย่างคำที่เราโพสต์คำว่าแหลกสลาย มันสื่อถึงเท่ากับ
เท่ากับตอนนั้นมีเอ่อคนเวิร์กช็อปซีรีส์เรื่องทิชาค่ะกับทางช่องวันซึ่งอันนั้นก็หนักหน่วงเหมือนกัน อาจจะแบบสถานการณ์เนาะคนเข้าใจจังหวะมัน
แต่หลายคนเป็นห่วงเพราะว่าคำนี้เหมือนรู้สึกเหมือนใบเฟิร์นแบบอาจจะรู้สึก เจ็บปวดมาก
เอ่อวันนั้นมันก็เป็นในฐานะตัวละครของทิชาเนาะซึ่งจริงๆตัวละครนั้นก็เจ็บปวดเหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเอ่อ on air แล้วอาจจะได้ได้ทราบสาเหตุ
แล้ววันนี้เฟิร์นอยากจะฝากบอกกับคนที่เขา เชียร์คู่เรา
เขาเชียร์เรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรกับทุกคนบ้างครับ
เขาก็สลายไปเหมือนเรา
อืมก็อยากจะบอกว่าขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกเลยกำลังใจของทุกคนมันมีค่ากับเฟิร์นกับเรามากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วย
อย่าง
ฉันโอเค
อืม แล้ววันนี้โอเคแล้ว
โอเคขึ้นค่ะโอเคขึ้นตามลำดับ
อ่ามียังมีอะไรเราได้เราได้อะไรจากความรักครั้งนี้บ้าง
ได้อะไรเหรอคะเฟิร์นว่าอย่างที่เฟิร์นบอกนั่นแหละเป็นความรักในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เฟิร์นรู้สึกว่า มันอยู่ในสถานะไหนเราก็รักและหวังดีต่อกันได้
เพราะหลายคนมองว่าเฟิร์นมีความรักที่ไรมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จทั้งที่เรื่องอื่นเฟิร์นก็คือ success ในชีวิต
ครับพี่
เฟิร์นรู้สึกว่าสำหรับเฟิร์นความรักที่เกิดขึ้นแล้วเฟิร์นก็มีความสุขนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีในชีวิตอะค่ะ ยังเรียกว่ามีความหวังกับความรัก
มุมมองความรัก
เออ มีมีจริงๆมันมีความสุขนะคะมันไม่มันไม่ใช่ว่ามันแบบเป็นเรื่องที่แย่หรือว่าเลวร้าย
จริงๆมุมมองความรักมันเปลี่ยนไปด้วยอายุที่มันโตขึ้นกับประสบการณ์ที่มันผ่านมาแล้ว
มันก็โตตามเราไปเรื่อยๆแหละค่ะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาซึ่งเฟิร์นว่าเฟิร์นชอบนะมันก็ดีในอีกแบบนึง
ฝากบอกอะไรกับ ด้อมแล้วก็ประชาชนทุกคนที่
ที่เขายังจิ้นเราตั้งแต่เป็นเพื่อนกันจนมาถึงเราเป็นแฟนแล้ววันนี้เราสถานะ
ก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆ
โอเค
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ